ข้อที่3นะครับ6เศษ2ส่วน5 x ลบ6นะครับเท่ากับ 6x ลบ5ส่วนด้วย6นะครับตรงนี้นะครับเราต้องย้าย x เนี่ยให้มาอยู่ข้างเดียวกันก่อนนะครับโดยที่ย้ายตัวน้อยไปหาตัวมากก็คือเราต้องเปรียบเทียบนะครับระหว่าง6เศษ2ส่วน5กับเลข6นะครับตัวที่น้อยกว่าก็คือ6ใช่ไหมเราต้องย้ายไปอีกข้างหนึ่งโอเคครูก็จะเขียนแบบนี้นะครับ6นะครับเศษ2ส่วน5ครูขอทำให้กลายเป็นเศษเกินก่อนนะครับ6คูณ5นะเป็น30บวกอีก2ก็คือ32ส่วนด้วย 5x นะครับแล้วก็ย้าย6มาก็คือลบ 6x ตัวนี้ครูขอย้ายลบ6เนี่ยไปฝั่งตรงข้ามเลยตัวนี้นะตัวนี้ก็ได้เป็นลบ6ส่วน5ลบตัวนี้ย้ายมาเป็นเท่าไหร่เป็นบวกนะครับบวก6โอเคตรงนี้นะครูขอเติมตัวส่วนให้กลายเป็น1ขอเติมตัวส่วนให้กลายเป็น1ตรงนี้เดี๋ยวจะขอคูณไขว้นะครับ1คูณ 32x ก็จะได้เป็น 32x นะครับ5คูณ6นะครับเท่ากับ 30 x ตัวนี้เป็นลบนะเอาข้างล่างมาคูณกัน5คูณ1ได้5เท่ากับตัวนี้ทำเหมือนเดิมนะครับ6คูณ1ได้6เป็นลบ6นะครับ6 5 30ตัวนี้5 1 5คิดเลขตัวนี้นะครับ 32x ลบ30ก็จะกลายเป็น 2x ส่วนด้วย5เท่ากับนะครับตัวนี้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น24ส่วน5โอเคนะครับครูย้าย5ขึ้นไปคูณจะได้ 2x นะครับเท่ากับ24ส่วนด้วย5คูณกับ5นักเรียนจะเห็นว่าตรงนี้มันตัดกันได้แล้วก็ตัดกันเลยนะครับถัดจากนั้นนะครับเราก็ย้าย2ไปทำอะไรย้าย2ไปหาร24นะครับหารด้วย2ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เอ่ย12นะครับ